สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบ Auto meter สามเก้าศูนย์สี่ นะครับ Sport Comp Monster นะครับ ตัวนี้เป็นปีใหม่ Air Core แล้วนะครับ จะมาทดสอบกันดูนะครับ ไฟหรี่ ไฟหน้าปัดติดปกตินะครับ ปุ่มเช็คทำงานปกตินะครับ ปรับตั้งได้นะฮะ ขออนุญาตตั้งไว้ต่ำสุดนะครับ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อย ตกลงมาเรื่อยๆนะครับ รอบวัดรอบอยู่ที่ประมาณ พันเอ็ด พันสอง นะครับ มันวอร์มนะครับ รอบมันเลยไม่นิ่งมันตก เข็มนิ่งๆส้มชัดเจนนะครับ ตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ชิปไลท์ทำงานปกตินะครับ ลองปรับตั้งขึ้นไปสัก สี่พัน รอบนะครับ เข็มนิ่งๆนะครับ รอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน รอบเครื่องก็ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ